Wow.
วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะอ่ะคนที่ชื่อ
ตรงตรง
เอเคแล้วก็
สองสาม
สวัสดีครับ เราก็กลับมาพบเลยนะครับกับ
ตรงตรง
เอเคและ
ต้นน้ำครับ
วันนี้เราจะมารีวิวขนมกันนะครับเชิญเลยครับ
อันนี้คือโอริโอ กินแล้วจะรู้สึก
มันมีรสชาติยังไงครับ
โกง
มีรสชาติยังไงครับ แล้วมันก็จะมีรสชาติเป็นช็อกโกแลตนะครับ มันเป็นมินิโอริโอนะครับที่ต่อไปนะครับ จะเป็น
นี้เป็นยูโรนะครับ
ยูโรเค้ก
ยูโรคัสตาร์ดสอดไส้นะครับ นี่ กินแล้วคุณจะรู้สึกอร่อยทันทีเลยครับ กินได้ทุกที่อร่อยทุกเวลา บอกเลยอร่อยทันใจ
ครับ อันต่อไปครับ เป็นป๊อกกี้ banana นะครับ กินแล้วคุณจะเหมือนลิงด้วยทันทีนะครับ ชิ้นต่อไป เชิญ
ปีโป้ กัมมี่ กินแล้วจะรู้สึกคุณหน้าเหมือนองุ่นครับ หน้าเหมือนองุ่น
แล้วก็จะเป็น
เพราะมันมีรสองุ่น
บินนะครับ น้ำหนักก็นะครับ ต่อไปจะเป็นช็อกโกแลตโครอนนะครับ
นี่ช็อกโกแลตนะครับ กินแล้วจะได้สัมผัสรสช็อกโกแลตของญี่ปุ่นนะครับ หนุบนุ่มนะครับ
ครับนะ
นะหนึ่งสองสาม
เราจะมาเรียงระดับความชอบส่วนตัวของทุกคนครับเริ่มเลยครับ
ผมชอบอันนี้ครับ อันนี้อร่อย
อันดับที่เท่าไหร่ครับ
อันดับที่หนึ่งเลย
อันดับที่สองครับ อันดับที่สองอะไรครับ
อันดับที่สองคือ ยูโร
ทำไมถึงชอบครับ
เพราะว่าพอกัดไปแล้วมันก็จะมีไส้ข้างในอย่างอร่อย
ครับ ชิ้นที่สามครับ
ที่สามคือโอริโอครับ
ทำไมถึงอร่อยครับ
เพราะชอบกิน ช็อกโกแลตตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ คุณครับ
อันดับหนึ่งของผมนะครับ จะเป็นนี่ ป๊อกกี้บานาน่า ผมปกติผมเป็นเด็กชอบกินกล้วยกับช็อกโกแลตนะฮะ มันก็จะอร่อย ส่วนต่อไปก็จะเป็นนี่ยูโรคัสตาร์ดพอกินแล้วมันจะมีไส้ทะลักออกมาให้อารมณ์เหมือนชีสบอลของโรงเรียนเรานะครับ อันดับที่3ก็จะเป็นอันนี้นะครับปีโป้ผมชอบกินองุ่นนะครับ ผมก็เลยชอบ แล้วมันก็ฟินด้วยครับ เวลากัดมันจะเหมือนโมจิ
ส่วนผมนะครับ อันดับที่1คือปีโป้ครับ เพราะมันมีความหนึบๆนะครับ มันอร่อยครับ อันดับที่2นะครับ จะเป็นโอริโอครับ เนื่องจากมันมีช็อกโกแลตนะครับทะลวงแล้วก็จะเป็นเปลือกของโอริโอครับ อันดับที่3ก็คือ ป๊อกกี้ banana choco นั่นเองครับ เพราะว่า ส่วนตัวก็คือชอบกล้วยแล้วก็ ช็อกโกแลตครับ
หนึ่งสองสาม
คราวนี้ครับเราก็จะมาลองกินกันนะ ครับ ตอนนี้ครับคนที่กินก็คือตัวครับมากินแล้วครับ กิน อ้าวกินแล้วครับ
แกะให้ไหม แกะยากขนาดนั้นเลย
ขณะที่ตรงๆเขากำลังเก็บนะครับ ตอนนี้เรามาป๊อกกี้นะครับป๊อกกี้ช็อกโก้บานาน่านะครับ
นี่
เอาครับอยากจะครับ
ไม่ต้องกลัวมันก็ได้ช่วยแกะ
วิธีเก็บแบบเรียบง่ายนะครับ
แกะไม่ได้
เอามือแกะครับเลย
เอา
ตรง
โทษนะครับนะแม่งหกไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวไปทิ้ง
เอาไปทิ้งนะครับเปล่าเอามารีวิวก่อนเลยครับ
แล้วก็จะกินอันนี้กันนะครับ อร่อยอร่อย อร่อย ลองกินดูแย่
มันเหมือนมีความหนึบหนักนะครับมีไส้ข้างในด้วยไส้แยมครับ เยี่ยมอร่อย
นี่ครับกินคู่กัน อร่อย
อันที่สองครับก็จะเป็นป๊อกกี้ครับ ป๊อกกี้คราวนี้ไม่ใช่ป๊อกกี้ธรรมดาครับเป็นป๊อกกี้หักแล้ว เดินโยมมือ
เราก็จะไปกินป๊อกกี้บานาน่านะครับ
รสชาติเป็นไงครับ
รู้สึกได้ถึง ความเป็น
ครับรู้สึกไงครับ
รสชาติเหมือนกล้วยกับช็อกโกแลตนะ
เอาโวก็ชื่อช็อกโกแลต
อร่อยอ่ะ
แล้วก็ รสชาติเหมือนกล้วยแล้วก็ช็อกโกแลตมันรู้สึกฟินเลยครับ ชิ้นที่สามนะครับ
โอ้โห
เชิญ
คุณเก่ง
วิธีเดิมนะครับ
อย่า ใครก็ได้หน่วย FBI ช่วยหน่อย
ลำบากทีมงาน ทีมงานก็แย่
เบื้องหลังคลิปนี้นะครับ เบื้องหลังนะครับ
สุดท้ายกูว่าจบอีตากล้องเนี่ยแหละ อ่ะมากูตากล้องเนี่ยแหละอ่ะ เอาถือก่อน เดี๋ยวนะวัตถุดิบนี่มันทำมาจากวัสดุที่สร้างยานอวกาศเลยวะหรือว่าไงเนี่ย
จากไทเทเนียม มันคือเซรามิก
โอ้นี่ให้เด็กเด็กกินใช่ไหมหรือให้ใครกินอ๋อนี่เขามีสัญลักษณ์บอกว่าแกะอย่างนี้นี่ไงนี่สัญลักษณ์หมุน หมุนอย่างนี้ นี่ เออ
เพื่อนเขาบอกเก็บทางนั้นแล้ว
ไม่ใช่
เดี๋ยวตัดต่อมา ก็มาถ่ายเบื้องหลังครับมาดูกัน Let's go อ่ะกลับมาห้องแล้วครับคราวนี้เรามาอยู่ในห้อง ที่เราเพิ่งอัดกันเมื่อกี้นะครับ ตู้น้ำนะครับตู้น้ำนะครับตู้น้ำเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงครับทุกคน
เราก็จะมากินโอริโอที่ มันไม่มีกันนะครับ
มันไม่มีไส้นะครับนะอ้าวเชิญชิมนะครับมันไม่มีไส้นะครับแต่เป็นขนม รู้สึกไง
อร่อยเหมือนโอริโอที่มันมีสีขาวเลย
ครับ ด้วยความรู้สึกเหมือนกรุบกรอบอร่อยฟินมากเลยครับอ่ะ
นี่โอริโอเต็มคำสองข้างเลยครับ
รู้สึกเป็นไงครับ
รู้สึกฟินนะช็อกโกแลตโคตรเยอะเลยครับรู้สึกกรอบครับ
ครับไปขนมชิ้นที่สี่กันเลยครับ ชิ้นสี่กัน
เดี๋ยวนะ มากิน เฮ้ยเหลือชิ้นนึงว่ะ
เป็น อะไรนะครับไส้ช็อกโกแลต
เราก็จะมากิน ไออันนี้ นะครับ
คราวนี้เรามาดูครับว่าอะไรผสมอะไรอร่อยที่สุดครับอ่ะครับโตครับเอาอะไรมาผสมอะไรครับ
อันนี้เอาป๊อกกี้มาผสมกับ
โอ้
อ่ะ
แล้วก็โอริโอครับ
รู้สึกไงครับมันเป็นยังไงครับ รู้สึกยังไงครับ
นิ่งไปเลย
รู้สึกว่าช็อกโกแลตมันเยอะกว่า
กินได้ไหมอร่อยไหม
อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอโอ้
อร่อยหน้าตาเหมือนน้ำเลยอะ
โอ้ใช้ได้ไหมอันนี้
คราวนี้ครับผมเอาป๊อกกี้แล้วก็เยลลี่รสเชอร์รี่เอาครับแล้วก็จะเป็นโคลอนแล้วก็
อ่ะทีนี้อันนี้อะไร
เป็นโอริโอนะครับมาผสมกันมันเหมือนถ้วยแก้วนะครับมาลองชิมหน่อย
อืม ของกูเหมือนเรือดำน้ำเลย
ไงกินได้ไหมอร่อยไหม
อร่อยปะ
รู้สึกเหมือนมันมีความเหนียวเหนียวกรอบๆนุ่มฟินอร่อยมากเลยครับ
กินได้ไหม
กินได้ครับ
จะ
แน่ใจนะ
ขี้แตกไหมหรือว่าไงดูแล้ว
ไม่ขี้แตกครับ100%ครับรูปถ้วยแก้วครับ
100% อ่ะอันนี้อะไรกับอะไร
อันนี้จะเป็นอันนี้ กับยูโรแล้วก็อันนี้ ก็กลายเป็นเรือดำน้ำ
โอ้โห อ่ะลองกินดูดิเป็นไง คืนนี้ขี้พางผูทั้งคืน น้อยบอกแม่หนูทำ YouTube ขี้แตกซะงั้นเฉยเลย
อร่อยครับ
อร่อยเหรอ
อร่อยครับ
อืมจริงๆเหรอ
ข้อเสียยังไงครับที่คุณไม่ค่อยชอบ
หน้าคุณไม่บอกว่าอร่อยเลยนะ <laughs> หน้าคุณมีความรู้สึกว่า อะไรอ่ะ
เปรี้ยวหวานเค็มมัน
โอ้โหครบรสชาติเลย
ไม่ไหวมันเค็มนะ
อ่ะ
มันอร่อยตรงช็อกโกแลต
อ๋อช็อกโกแลตเป็นตัวช่วยว่างั้น
มาบอกกันครับว่าอันไหน
อ่ะ
ของใครอร่อยที่สุดแล้วของใครดีที่สุดแล้วว่าของใครดีที่สุดนอกจาก
หนึ่งสองสาม
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ
เอาเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
นะครับเราก็มาปิดคลิปกัน กินขนมแล้วก็รีวิวขนมครับอ้าวพวกเราทั้งสามคนครับขอสวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับ เบื้องหลังการถ่ายทำคลิปครับ ก็ เก็บไปอย่างทุลักทุเลครับผมก็หนีครับหนี ก็มันก็ไม่มีอะไรครับนี่ก็คือเบื้องหลังครับขนมก็ได้หกเต็มไปหมดแล้วโอ้มาแล้วครับ เบื้องหลังนั่นเองครับเบื้องหลังที่โคตรฮานะครับขนมยังอยู่ครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อขนมมาครับก็ แย่งขนมเพื่อนกินครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย
ได้ที่ร้านค้าอ้าวคุณไปไหนมาครับ
ไปไหนมาครับ
ขนมผมอยู่ไหนอ้าวคุณทิ้ง ขนมผมเหรอ
ก็ได้แค่
อ้าวคุณทิ้งขนมผมทำไมขนมผมมีค่ามากเลยนะ
โอเคเบื้องหลังครับไป
เก็บฮีโร่
ไอ้พวกชั่วไหนว่าถังหยักมึงอะ เออ พวกมึงสองคนทิ้งขนมกูไว้ที่ไหน ไอ้พวกชั่วเอ้ย